ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Do Dee Day ครับ
ไปดูพระสูตรเรื่องท่อนไม้ที่ลอยตามน้ำมา พระสูตรเต็มๆอันนี้ก็จะ มีเนื้อหาเพิ่มเติมที่น่าสนใจเล็กน้อยนะ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำคงคาแห่งหนึ่ง ได้ทอดพระเนตรเห็นท่อนไม้ใหญ่ท่อนหนึ่งอันกระแสน้ำพัดลอยมาริมฝั่งแม่น้ำคงคา แล้วตรัสถามภิกขุทั้งหลายว่าภิกขุทั้งหลายท่านทั้งหลายเห็นหรือไม่ ท่อนไม้ใหญ่โน้นอันกระแสน้ำพัดลอยมาในแม่น้ำคงคา ภิกขุทั้งหลายกราบทูลว่าเห็นพระเจ้าข้า ดูก่อนภิกขุทั้งหลายถ้าท่อนไม้จะไม่เข้ามาใกล้ฝั่งนี้ หรือฝั่งโน้น จักไม่จมเสียในท่ามกลาง จักไม่เกยบก ไม่ถูกมนุษย์ หรืออมนุษย์จับเอาไว้ ไม่ถูกน้ำวนวนไว้ จักไม่เน่าในภายใน ภิกขุทั้งหลาย ด้วยประการดังกล่าวมานี้ ท่อนไม้นั้น จักลอยไหลเลื่อนไปสู่สมุทรได้ ข้อนั้นเพราะเหตุใด เพราะเหตุว่า กระแสน้ำแห่งแม่น้ำคงคา ลุ่มลาดไหลไปสู่สมุทร ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย ถ้าท่านทั้งหลายจะไม่แวะ เข้าฝั่งข้างนี้ หรือฝั่งข้างโน้น ไม่จมลงในท่ามกลาง ไม่เกยบก ไม่ถูกมนุษย์หรืออมนุษย์จับไว้ ไม่ถูกเกลียวน้ำวนวนไว้ จักไม่เป็นผู้เสียในภายในไซ ด้วยประการดังกล่าวมานี้ ท่านทั้งหลายจักโน้มน้อมเอียง โอนไปสู่นิพพาน ข้อนั้นเพราะเหตุใด เพราะเหตุว่า สัมมาทิฏฐิ ย่อมโน้มน้อม เอียงโอนไปสู่นิพพาน ก็ฉันนั้นเหมือนกัน เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้วภิกขุรูปหนึ่งได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ฝั่งนี้ได้แก่อะไรฝั่งโน้นได้แก่อะไร การจมลงในท่ามกลางได้แก่อะไร การเกยบนบกได้แก่อะไร มนุษย์ผู้จับคืออะไรอมนุษย์ผู้จับคืออะไร เกลียวน้ำวนวนไว้คืออะไร ความเป็นของเน่าในภายในคืออะไร พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนภิกขุ คำว่าฝั่งนี้เป็นชื่อแห่งอายตนะภายในหก คำว่าฝั่งโน้นเป็นชื่อแห่งอายตนะภายนอกหก คำว่าจมในท่ามกลางเป็นชื่อแห่งนันทิราคะ คำว่าเกยบกเป็นชื่อแห่งอัสมิมานะ ดูก่อนภิกขุ ก็มนุษย์ผู้จับเป็นไฉน ภิกขุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้คลุกคลีเพลิดเพลินโศกเศร้าอยู่กับพวกคฤหัสถ์ เมื่อเขาสุขก็สุขด้วยเมื่อเขาทุกข์ก็ทุกข์ด้วย ย่อมถึงการประกอบตนในกิจการอันบังเกิดขึ้นแล้วของเขา ดูก่อนภิกขุ นี้เรียกว่า มนุษย์ผู้จับ ดูก่อนภิกขุ อมนุษย์ผู้จับเป็นไฉน ภิกขุบางรูปในธรรมวินัยนี้ ย่อมประพฤติพรหมจรรย์ปรารถนาเป็นเทพนิกายหมู่ใดหมู่หนึ่งว่า ด้วยศีลด้วยวัตระ ด้วยตบะ หรือด้วยพรหมจรรย์นี้ เราจักได้เป็นเทวดาหรือเป็นเทพพยดา องค์ใดองค์หนึ่ง ดูก่อนภิกขุนี้เรียกว่า อมนุษย์ผู้จับ ดูก่อนภิกขุคำว่าเกลียวน้ำวนวนไว้ เป็นชื่อแห่งกามคุณห้า ดูก่อนภิกขุ ความเป็นของเน่าในภายในเป็นไฉน ภิกขุบางรูปในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ทุศีลมีธรรมะอันลามกไม่สะอาด มีความประพฤติน่ารังเกียจมีการงานปกปิดไว้ไม่เป็นสมณะก็ปฏิญญาว่าเป็นสมณะ ไม่เป็นพรหมจารีก็ปฏิญญาว่าเป็นพรหมจารีเป็นผู้เน่าในภายในมีใจชุ่มด้วยกาม เป็นดุจขยะมูลฝอยดูก่อนภิกขุ นี้เรียกว่าความเป็นผู้เน่าในภายใน ก็โดยสมัยนั้นแลนายนันทโคบาลยืนอยู่ที่ไม่ไกลพระผู้มีพระภาคณที่นั้นแลนายนันทโคบาลได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ไม่เข้าใกล้ฝั่งนี้ ไม่เข้าใกล้ฝั่งโน้น ไม่จมในท่ามกลางไม่ติดบนบก ไม่ถูกมนุษย์จับไม่ถูกเกลียวน้ำบนบน ไว้จักไม่เน่าในภายใน นายนันทโคบาลบรรลือสีหนาทขนาดนี้ ได้ครบเลยนี่ถือว่าเป็นขนาดไหนเนี่ย บรรลุธรรมเลยไหม นะ อืม เนี่ย ปรารถนาเป็นเทพก็ไม่เอา นะเกลียวน้ำวนกรรมคุณห้าก็หมดนะทุศีลก็ไม่ นะ มีอะไรอีกล่ะอายตนะภายในภายนอกไม่ติด ไม่จมในท่ามกลางนันทิราคะ นะไม่เกยบกอสมิมานะ โอ้ถ้าเกิดเหมือนเป็นพระอรหันต์เลยนะ อืม นะ เขาก็เลยบอกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอประทานพระวโรกาส ขอพระองค์ พึงได้บรรพชาอุปสมบท ในสำนักพระผู้มีพระภาค จะบวชเลยอ่ะ นะ นี่เราฟังใกล้ๆนะ จะบวชกันหรือยังนี่ นี่นายนันทโคบาลยืนไกลๆได้ยินพระสูตรนี้แป๊บเนี่ยจบเท่าเราฟังเนี่ย นะขอบวชเลย เห็นนะ เนี่ยอานิสงส์การฟังสุดตายนะ อืมคนมีอินทรีย์แก่กล้านะปุ๊บเลยนะ จับฉวยปุ๊บนี่บรรลุเลยเห็นนะ พวกเราอาจจะอีกหลายรอบ นะเอ้ยอะไรฟังไปเรื่อยๆนะ เออ พระศาสดาเลยบอกว่าดูก่อนนันทะ ถ้าอย่างนั้นท่านจงมอบโค ให้เจ้าของเถิด มาเดากันว่ามอบไหม เลี้ยงโคอยู่อ่ะแน่จริงมอบโคให้เจ้าของก็คืนไปหมดสินะอืม ดูซิว่าจะบวชจริงไหม อืม เขาบอกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญโคที่ติดลูกจักไปเอง ก็งงนะ อืม โคที่ติดลูกจักไปเอง คือจะให้โคมันไปเองเหรอตกลงจะยังเลี้ยงต่อหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม อืมพูดอย่างนี้เราก็งงนะ เออพระศาสดาก็ ก็น่าจะไม่เข้าใจนะก็งงเหมือนกันนะ ศาสดาก็เลยตอกย้ำอีกทีท่านจงมอบโคให้แก่เจ้าของเถิดนันทะ นี่บรรลือสีนาฏเก๊ๆเปล่า ใช่ไหมหรือเอาจริง ใช่ไหมเอาถ้าบวชก็ต้องเอาจริงก็เอามอบโคไปสินะอืม พอโดนตอกย้ำครั้งที่สอง นะ ครั้งนั้นแลนายนันทโคบาลมอบโคให้แก่เจ้าของแล้ว อืม เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์มอบโคให้เจ้าของแล้ว ข้าพระองค์พึงได้บรรพชาอุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาค ตกลงยืนยันแน่นอน อืม นายนันทโคบาลได้บรรพชาอุปสมบทแล้วในสำนักของพระผู้มีพระภาค อุปสมบทแล้วไม่นาน เป็นผู้ผู้เดียวหลีกออกจากหมู่ไม่ประมาทมีตนส่งไปแล้วอยู่ไม่นานนัก ก็ทำให้แจ้งซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์อันยอดเยี่ยมซึ่งกุลบุตรทั้งหลาย ออกบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบต้องการนั้น ด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตนเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ รู้ว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว ท่านนันทะได้เป็นอรหันต์องค์หนึ่งในจำนวนอรหันต์ทั้งหลาย สงสัยช่วงที่กำลังพูดว่าโคที่ติดลูกจากไปเองนี่กำลังแบบว่า นะเออสังโยชน์กำลังกำลังไข้ควรกำลังจะหมดนะนะอ่ากำลังไข้ควรอยู่นะ อืม พอตอกย้ำอีกทีปุ๊บเอาแน่ไม่แน่เนี่ย พิจารณาเลยปั๊บ ปล่อยวางเลย โลกธรรมแปดก็เป็นเป็นเครื่องดึงเหมือนกันนะ ก็เหมือนที่อุบาสกผู้มีปัญญาปลอบอุบาสกผู้มีปัญญานะ ยัง อะไรใน มารดาบิดาอยู่ไหม ในบุตรภรรยาอยู่ไหม นะ ใน กามมันเป็นของมนุษย์อยู่ไหม นะก็ถามไปเรื่อยในกามมันเป็นทิพย์ไหมอย่างเนี้ยนะ ความเยื่อใยตรงนี้ก็ตัดได้ไม่เท่ากัน ตกลงในนันทโคบาลก็ ยอมที่จะ สละโคทั้งหมดแล้วก็มาบรรพชาอุปสมบทใน สำนักพระศาสดาของเรานะ
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ